มันอยู่ที่เรา นะ พอเป็นเป็นไปเลยดีกว่าไป
เลย
ที่ห้าโมงครึ่ง
ไปเลยดีกว่า
กินเลยกินเลยโอเคได้
ยี่สิบสาม
ยืดเอง เด็ดขาด
เดี๋ยวเว้ยเร็วเร็วเร็ว
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
เตรียมยกนะย่อยก
หนึ่ง go
ไปเร็ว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  ไป เกมยกเขาเลย
ครับ ขอบคุณครับ
ไอซึวากามาสึอาริกาโต
ก็หลังจากที่เมื่อวานนี้เราเดินทางมาวันนะเมื่อวานเช้า ก็ให้นักกีฬาพัก พักผ่อนหนึ่งวันเพื่อเตรียมร่างกายเพราะว่าทำความเตรียมนะครับแล้วก็วันนี้ก็ได้นำลงมา ฝึกซ้อมเรียกระบบนะครับเพราะว่าเราพัก แล้วก็ เนื่องจากว่าเจ้าภาพเนี่ยยังไม่ได้เตรียม แล้วก็อนุญาตให้ออกมาซ้อมในสนามนี้ได้วันนี้ก็เลยถือโอกาสนี้บริเวณที่พักของเราเองเนี่ยเอานักกีฬามา relax นะครับก็คือเกี่ยวเรื่องของ cardio ให้เอาเหมือนกันออกกำลังกายที่หนึ่ง cardio เพื่อให้ร่างกายระบบการทำงานในร่างกายเป็นการ ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง เรื่องความพร้อมของนักกีฬาตอนนี้ก็ทุกคนพร้อมนะทางร่างกายเรื่องการบาดเจ็บต่างๆ แล้วก็ทางเจ้าภาพเองก็ต้อนรับ ความพร้อมต่างๆก็ถือว่าดีมากนะครับไม่ว่าในเรื่องของ ที่พักเรื่องอาหารการกินนะความสะดวกสบายต่างๆก็ถือว่าดีมาก สำหรับโปรแกรมการแข่งขันนะฮะเราจะแข่งขันในวันที่ ยี่สิบเก้า แมตช์แรกนะครับเราก็จะเจอ สเปนฮะซึ่งเป็นแชมป์ยุโรปนะครับสเปนซึ่งเป็นแชมป์ยุโรปซึ่งเราก็ได้ได้เจอมาแล้วเมื่อสองเดือนที่แล้ว เราก็ได้เตรียมความพร้อมกันแล้วนะครับ ที่จะเล่นกับสเปนว่าเล่นยังไงนะแล้วก็สำหรับสภาพจิตใจนักกีฬาเราตอนนี้ถ้าบอกว่าเล่นกับสเปนหรือว่า หรือว่าทีมไหนก็แล้วแต่ตอนนี้ ทุกคนมีความมั่นใจเขาไม่กลัวแล้ว นะพร้อมครับ ก็ฝากพี่น้องนะฮะทางบ้านที่อยู่ทางเมืองไทยนะครับพยายามช่วยติดตามแล้วก็ส่งแรงใจเชียร์พวกเรา เพราะว่าทุกคนเต็มที่แน่ครับเพราะว่า เอ่อ เพื่ออยากจะตอบสนอง ตอบตอบแทนนะครับ ให้ประเทศบ้านเราเนี่ยให้มีความสุขกันในสถานการณ์ที่โควิดด้วยแล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยอดทนก้าว ข้ามผ่านวิกฤตตรงนี้ไปได้ด้วยกันครับขอบคุณมากครับ